คุณผู้ชายเขาเข้ามาตอบกันไว้นะคะว่าผู้ชายใส่กางเกงในเพื่ออะไรนะคะ ก็มีความคิดเห็นแตกต่างกันไปนะคะหนึ่งนะคะเขาบอกว่าใส่เพื่อประคองไข่ไว้ครับ เพื่อไม่ให้ไข่มันเคลื่อนไหวนะคะ เพราะถ้าหากว่าใช้ชีวิตธรรมดามันไม่มีปัญหามากนะคะ แต่ถ้ามีการวิ่งมีการเคลื่อนไหว ไข่มันจะสั่นไปสั่นมา ถ้าไม่มีกางเกงในประคองไว้เลย มันก็อาจจะแกว่งไปแกว่งมาตีกับขาสองข้าง คนที่สองนะคะเขาบอกว่าใส่กางเกงในเพราะว่าเพื่อประคองไข่ไว้ เวลานั่งจะได้ไม่ไปทับไข่มันเจ็บครับ บางคนก็บอกว่าไม่ชอบใส่กางเกงในเหมือนกัน ใส่แล้วรู้สึกมันอับมันชื้น แต่ชอบใส่บ็อกเซอร์มากกว่า บางคนก็บอกว่าฝรั่งเขาก็ไม่ใส่กางเกงในกันนะครับ เขาใส่บ็อกเซอร์เพื่อกันอุจจาตา ไม่ให้เห็นน้องชายกับไข่ชัดเจนเกินไป อีกความคิดเห็นหนึ่งเขาบอกว่าใส่กางเกงในนะครับ เพื่อประคองน้องชายไว้ไม่ให้น้องชายตื่นตัว ถ้าไม่ใส่กางเกงในเลยเนี่ย น้องชายสีกับกางเกงด้านนอก มันอาจจะตื่นตัวขึ้นมาได้ สาวๆอาจจะตกใจ แล้วก็มีข้อมูลจากคุณหมอนะคะ ท่านกล่าวไว้นะคะว่า การไม่ใส่กางเกงในมันก็มีประโยชน์นะคะหนึ่งนะคะก็คือช่วยลดการเกิดโรคสังคังค่ะ โรคสังคังนะคะก็คือโรคผิวหนังชนิดหนึ่งที่เกิดจากการติดเชื้อรา มักจะเกิดขึ้นบริเวณขาหนีบค่ะ เนื่องจากมีการอับชื้น ถ้าหากว่าคุณผู้ชายคนไหนนะคะ มีปัญหาใส่กางเกงในแล้วรู้สึกมันอึดอัด มันร้อน มันไม่ระบายอากาศนะคะ เป็นห่วงกลัวว่าลูกอัณฑะเนี่ยจะมีปัญหาในการผลิตสเปิร์ม เพราะว่าลูกอัณฑะหรือไข่ของคุณผู้ชายนะคะ มีหน้าที่ในการผลิตสเปิร์ม ถ้าอุณหภูมิบริเวณอัณฑะสูงขึ้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาในการผลิตสเปิร์มได้ทำให้คุณภาพของสเปิร์มลดลง ในปัจจุบันนะคะเขาก็มีกางเกงในคุณผู้ชายนะคะ ที่ช่วยในการลดอุณหภูมิได้นะคะ เขาเคลมนะคะว่าลดลงได้ถึง 2 องศาเซลเซียสค่ะ ก็มีวางขายตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ ยี่ห้ออะไรนะคะ ก็ลองไปหาข้อมูลกันดูค่ะ